อาสบายดีทุกๆคนเนะาะคาพเจ้าเสริมอินทสมอาในมื้อนี้จะมารีวิวีิงแซมใหมทุกคนเบิ่งเนาะว่าิงเซมสองพันสาวเอ็ดล่าสุดทามีจากมีอย่างเด้เวนะทำอีทจะมีกล่องอยู่สาวสุดเนาะจะเป็นกล่องสิบสุดจะเป็นกล่องของคาพเจ้าละกันอีกสิบสุดเป็นของอ,อาจารย์เซนเนาะละกันมีพวกวายซีธรรมระละกัะนเนาะตามนี้เลยเนาะตามขึ้นหน้านี่เลยมีออกแอกโคเดียนห้าโตเฮมอนี่แคนสี่สุด อ่าลวก็ห้าสุดเนะเป็นแคนคอร์ดละก่เสียงโบดทั่วไปเนาะอ่าจะมีประมาณนี้เนาะเสียงกลองจะมีกอยู่ซาวสุดลวก็เมโลดี้อีกเ5สเสียงเนาะส่วนลายจะเป็นเสียงแซกได้กว่าเนาะเสียงแซกจะมีประมาณ16เสียงเนาะสามารถเลือกใส่ได้เลยเนาะจะม,มีทั้งเสียงกีตาร์พินเนาะสองเลเยอร์สามเลเยอ,เเยอร์กันไปเนาะจะมีประมาณนี้เลยเนาะ ประมาณนี้เลยอ่เดี๋ยวเข้าไปทางหน้าคีย์บอร์ดเลยเนาะอ่ะหาเข้ามาต่ออเป็นกองสุดทำอินเลยเนาะสุดที่หนึง่งทางเมดจะมีอยู่สาวสุดเนาะเทามาลองสุดที่หนึ่งก่อนเลยอ่าสุดที่หนึงเนาะ ตัวน,นี้เป็นสุดที่หนึ่งเนาะวันนี้ครัไปต่อสุดที่สองเลยสุดที่สองสแนม้วน,นะตัวน,นี้เนาะป๊ป๊บปๆ๊ๆป๊ป,ปเลยอ่าไปสุดที่สามต่อเลย จะเป็นกล่องรถแห่เนาะอ่ะมาต่อเป็นสุดที่สเลยสุดที่สเนาะ เข้าซูที่ห้าเลยไปอาเข้าต่อซูที่หกอาตอนนี้เป็นซูที่หกเนาะ นามาฟังกรอเพียงทอมบ้าอืมป้ายสุธิเจษ อ่ะไปต่อสุดที่8เลยสุดที่8เนาะท่านี้มีกระรอซองโต ต่อสูดที่เก้าเลยเนาะสูดที่เก้าจะมีอยู่ซองเลเยอร์ตัวนี้ตัวนี้ก็มีสล็อกกะรอสองตัวอ่ามาต่อสุดที่ซนะิปเนาะบันนี้เนาะ ก็มีอยูซองเลยเยอะเสียสนะเนาะอ่ามาสุดที่11เลยสุดที่11บเอ็ดวันนี้ สุทธีสิบสองอ่าสุดที่สิบสาม สุดที 14. สิบสีุดที่สิบหแสนกกระซองเลยเยอะเนาะ ต่อสุดทีสิบเลยสุดที17สุจ็ดซทีสิบแปดทีดท19 ส,สุดที่ซาวนาะ็ุดสุดสุดท้ายอ่าวันนี้ที่มาลองกล่องให้ทุกคนฟังเนาะอ่ะทาทงซาวสุดเลย อาะมาเริ่มกล่องทีนึ่งกันเลยเนาะไปกันเลยอันนี้โตจะเป็นสุดทีนึ่งเด้อตัวนี้เด้อสุดที่สองวันนี้จะเป็นกล่องสุดที่สองเลยเนะาะวันนี้มาสุดที่สาม จะมีประมาณซัมนีเลยเนาะหลักๆเนาะมีอยู่สาวสุดเนาะที่ยนเขาได้ใส่หลักๆเลยอ่าบานนี่มาเข้าเป็นซวงเมโลดี้แลลวเนาะบานนีอ่ะเขามาเริ่มเสียงทำอินเลยเสียงทำอินจะเป็น YC ยซเนะาะอาจจะเป็น YC ปกติเนาะอ่ะเขาเสียงที่สองวายซีา้า วายซีเซาห้าวายซีสามสิบอ่าวายซีสี่สิบอันนี้เนาะดีห้าศูนย์ วายซีหกสิบวายซีสามพันมันนี่วายซีสี่พัน YC10X5D YC5X5D YC55X5D ยี่ส x 5 d าอ็กาดีออแกนหนึ่ง y ีสองอแกนร็อค เ <M> mm hmm. อเนาะวันนี้เอ็มสออ็ามอ็มออคอเดียนหนึ่ง เอคคอเดียนสองวันนี้เอคคอเดียนสามแอคคอเดียนสี่ เขเรียนห้าแฮรโมนิก้าแคนสุดที่หนึง่ง จะมีอยู่สองเลยเยอร์เน,ะนาะคันเฮากดปกติธรมรมดามันจะบวบสั่นเน,ะนาะคันเฮากดน้ำหนักแหงลองอีกนอยนึงมันจะสั่นปลายอืมปลายสุดที่สองก็น,นี่ขายคือกับสุดที่หนึ่งเนาะแต่ว่ามันมันจะแจ้งกับสุดที่หนึ่งเนาะอ่าบัดนี้มาต่อเป็นแขนสุดที่สามเนาะ มาแค้นซีก็คือเก่าเนาะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเลเยอร์ต่างจากตัวสามหนึงน่งมันจะสั่นแต่แต่แนว่อ่าบันนี้มาแค้นคอร์ดตัวนี้เป็นแค้นสดเนาะเป็นเอาไวลินคอร์ดเนาะ มาเข้าเสียงโวตต่อ,อามาโวตอีสานามาโตวตหวานบันี้เนะาะมาคุยจีน มาคุยไทยมาคุยที่หนึ่งมาคุยที่สอง มาแพนฟุตเนาะอ่าปีโนโราอ่าปีพุทธใหอ่าปีพุทธให้สอง ผู้ไทยสามอ่ามาละนัดหนึ่งเนะาะมาละนัดสอง อมาละนาที่สามมาละนาที่สี่อาละนาตัวนี้ไวรินกับอ่เพลงพวกเพลงเงินเก่าๆเนาะอ่ะวันนี้มาเข้าซิงซอ ที่หนึ่งอาซอที่สองอสุดที่สามมานน บันนี้เข้ามาเสียงแซกเนาะเขาจะเอาเสียงแซกขึ้นหน้าเลยเนาะเพราะว่าเสียงแซกมันคนอยากฟังลายกูมูเนาะอ่ะเามาเริ่มแซกทีนึงเลยอาจจะเป็นแซกหวานเนาะพวกนี้เนาะอ่าวันนี้มาแซกเบอร์สองจะเป็นแซกหวานเนาะแซกหวานเหมือนกัน มาแซกที่สามสุดยอดเลยเนาะแซกตัวนี้เนาะเอาเอาไวลินกับเพลงอันอะนันเนาะแซกที่สี แซกว่านเนาะมันจะน้อยแตย่จี๊ดขึ้นไต่ลงอยู่เนาะมาตัวที่ห้ามาต่อแซกหกแซกที่เจ็ดเนาะแซกโครโนโ มีซองเลยเยอะนะครับน้าก,กดแหงจะอ่าคกแซกคอรกพีเอ อาดีอะมาว่าแซกโซเลเยอะเลยเนาะเอาไปลิ้นเพลงโซก,ก็ได้มอลำก็ได้เนาะอาบัานิมาต่อแซกมอลำเลยแซกจีโน๊ต แซกลำ Sx เจ็ดอาแซกไทดลดอาต่อไปแซกลำต่อไป อ่าต่อไปเก้าเจ็ดูนนี้ ซองเลยเยอะอามาพินโปง้งกีตาร์โป้งเารากดแกงมันจะเป็นซองเลยเยอนะนะมันจะปึง้งมันจะเป็นลูกสไลด์ ມັນກະຫຼາກກົດປົກກະຕິກາອາວັນນີ້ເປັນກີຕ້າຝຸດເດນາະ สเตลจะมีซองหรือเยอะอ่ากีตาร์พิ้นมันีน่ เลเยอร์สองเลเยอร์สามมันจะลั้นไปเลยเอาไปเล่นพินเนาะสำหรับคนบ่อยากดีดนี่เ่ากัดกดจึ้งเลยให้มันดีดได้เลยพินสองพินสามกีตาร์เฟรดเด้น โซลเีเยอะ่าแทมเพสเนาะเอาไ้อ่าลินกับอันพวกเพลงโซล์ๆบ้านๆเนาะบิ๊กแบน ลองเลไเยอะเนาะขนเอากระแทกมากัดอะบิ๊กแบงสองตัวนี้บิ๊กอะบัสบัสบิ๊กเาะนี่เนาะบันนี่เบลแฟนตาซี วันนี้เป็นอ่า uh, อ e ีเปียโนเนาะว่าไม่เออเมนอีเปียโน e เลยเนาะยาอ่านซื้อผิดอ่า e อีเิียโนบันฑิเป็นซิงเบสเนาะ มีรูดเบทเนาะทั้ทงปลายเนาะถ้าเอาลล้นออกเตปต่ำมันจะออออกเตปสูงเนาะมันจะรูดเบทเนาะคันกดปกติมันกลายเป็นลูกธรรมดาแล้วเนาะลูกเบทอ่าบนดีก็จะเป็นซาวเอฟเฟกต์เชยงแคนเนาะจะมีครบทุกทีเนาะ แล,แล้วแ้วแต่เฮาสิที่เลือกใส่นาะจะมีคีทางสิบสองเลยเนาะอามาสุดที่สองมานนี่เป็นแค้นอ่านของเสริมพลเนาะจะมีครบเนาะ,ะสาวแค้นเนาะบันเนีเามาสาวเอฟเฟกต์เลยเป็นเอฟเฟกต์ต่างเนาะจะมียูสีซุด โอเคจะมีอยู่ทุกลูกเนาะทางลิงนดำ no ฮะตัวนี้เป็นสออาเอฟเฟกต์ตลกเนาะบานี่เป็นสาเอฟเฟกต์ที่นิยมบานี่โอเคเพลงนี้คุณขอมาเราจะน่า DJ พวกเสียงนกเสียงหนูก็อยู่นี่มาเหมือนเนาะเป็นพวก no จะมีครบเลยเนาะโอเคโอเคนี่ไงกเล็บกับทั้งเม็ดทั้งมวลกะบซิปประมาณนี้เลยเนาะแสมของเขาเนะาะกะจะมีอยู่ซิป สองหน้าถ้ารวมท้งเมิดก็เป,กเป็นล,อย,นลอยกับเ,เ,เ,เป็นลอยเท่าไหร่วะเป็นลอยกับสิบห้าเสียงทาวรวมทางหมิดเนาะเป็นลอยกับสิบห้าเสียงสำหรับคลิปนี้การิจบเพียงซ้ำนีเนาะมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งให้เห็นน,น้ำการซ้ำนีเนาะสำหรับสุดแซมของเรา